อ่า
เอาเรื่องคาดหวังการเบิกจ่ายของงานนี้ก่อนก็ได้ครับ
ครับเรื่องเบิกจ่ายนะครับผมคิดว่า วันนี้เขาก็มีประกวดกันหลายรางวัลส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง การเรื่องการจ่ายเงินให้รวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้มันถูกต้องครบถ้วนแม่นยำเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้น ของการทำงานแต่ทั้งหมดนี้ในที่สุดก็จะถูก ทำให้มันรวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในทุกๆประเทศเนี่ยความรวดเร็วก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อนข้างจะเป็น real time ทุกอย่างจะเดินไปสู่ real time เป็นระบบใหญ่ระบบย่อยนะครับมันก็อย่างนั้นความรวดเร็วก็จะมา การทำที่มัน real time เนี่ยมันจะทำให้งานซับซ้อนหายในมุมมองของคนที่ดูแลระบบแต่ผมเข้าใจว่าวันนี้ก่อนจะระบบจะใหญ่จะดีได้เนี่ยระบบย่อยๆเนี่ยต้องเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่เขามีการ พิจารณาและประกวดได้รางวัลเหล่านี้นะครับ
ในแง่ของการเป้าหมายเบิกจ่ายที่เราตั้งไว้ 80% กระทรวงคลังเนี่ยมันเป็นไปได้
จริงๆก็ทุกครั้งเราก็จะตั้งไว้ 80 แล้วก็การเบิกจ่ายจริงๆก็อยู่ใกล้ๆนะครับ เลย 75 ขึ้นไป แต่ว่าถามว่าเป็นอย่างไรมันก็มียกเว้นเมื่อปี ที่แล้วนะครับ ที่ว่าเบิกจ่ายช้ามันกว่าจะเริ่มจริงๆโน่นนะ มิถุนาอะไรนั่นนะมิถุนากรกฎาคมเพราะนั้นปีแล้วก็เลยการเบิกจ่ายก็ เร่งเต็มที่แต่ว่า ก็น่าจะต่ำกว่าเป้านิดหน่อย ปีนี้หวังว่าทุกอย่างสะสมมาปีที่แล้วเราน่าจะได้ดีกว่าเป้าครับ
ท่านจะมีการเร่งรัดการเบิกจ่ายยังไงบ้างไหมครับ
เร่งรัดเนี่ยเราก็เร่งรัดการเบิกจ่ายที่ส่วนใหญ่เราจะเร่งรัดการเบิกจ่ายที่เป็นรายจ่ายทุน นะเป็นการก่อสร้างเพราะว่างานรายจ่ายพวกนี้เนี่ยมันจะกระจาย นะไปสู่การจ้างงานในท้องถิ่นมากยิ่งขึ้นเพราะส่วนใหญ่แล้วรายจ่ายพวกนี้ถ้าไม่ของรัฐเนี่ยถ้าไม่ใช่โครงการใหญ่ จริงๆเลยก็จะเป็นโครงการย่อยๆนะครับที่อยู่ในแต่ละพื้นที่
ท่านครับ IMF เนี่ยได้บอกว่าเมืองไทยเนี่ยน่าจะลดดอกเบี้ยลงนะครับ แล้วก็สอดคล้องกับการประชุมของกนง.วันพุธเนี่ยในฐานะรัฐมนตรีคลังท่านมองไงบ้างฮะ
คาดหวังว่าจะลดดอกเบี้ยไหมครับครั้งนี้
ก็ ผมคิดว่าการลดดอกเบี้ยเนี่ยลดไม่ลดข้อที่หนึ่งก็คือ ในทุกประเทศเขาก็จะกลัวเรื่องเงินเฟ้อเนาะ
อือหือ
ใช่ไหมฮะกลัวความร้อนแรงทางเศรษฐกิจอันนี้ในแง่ของผมก็ดูเงินเฟ้อเราก็
ครับ ต่ำ
มันก็ต่ำนะมันต่ำมาอย่างต่อเนื่องนะ วันนั้นผมก็ไม่เห็นอะไรตรงนั้นข้อที่สอง การที่มันลงแล้วเพิ่ม ความร้อนแรงทางเศรษฐกิจขึ้นบ้าง มันก็เป็นผมว่าจังหวะมันก็ดีกว่าเมื่อปีแล้วนะเพราะว่าหลายๆอย่างมันก็ เริ่มเป็นในทางทิศทางที่ดีขึ้น ถ้าเราจะมองว่าปีที่แล้วเนี่ย GDP 2.5 แต่ถ้าเราจะดูว่า2 quarter แรกเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ นั้นปกติถ้าเป็นธุรกิจทั่วไปเนี่ยเขาก็จะดูประมาณ revolving อ่ะ quarter ที่3เท่าไหร่3ใช่ไหม quarter ที่4เท่าไหร่เอาขึ้นใช่ไหม 3.2 แล้ว quarter ถัดไปล่ะ แล้วก็จะหมุนอย่างเงี้ยก็จะเห็นเดี๋ยวเราก็เห็นเพราะนั้นเราก็มาดูที่ว่าการเติบโตเนี่ยมันยังมีแรง ต่อเนื่องไหมถ้ามันต่อเนื่องเราก็มาดู quarter ที่1นะของปีนี้นะครับเพราะนั้นถ้าเราไปเอาส่วนของครึ่งปีแรกซึ่งมีข้อจำกัดมากมายเนี่ยอาจจะทำให้เราวิเคราะห์ผิด
อือฮึ
คาดว่าประชุมกนง.นัดแรกนี้จะเห็นการลดดอกเบี้ยเร็วสถานการณ์ยังไงบ้าง
ก็อย่างที่เรียนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งผู้ใช้เงินผู้กู้เงินคนลงทุนเนี่ยเขานอกเหนือจะเห็นดอกเบี้ยลงแล้วเนี่ย ผมว่าทุกคนอยากจะเห็นสองเรื่องนะครับ เรื่องนโยบายก็คงอยากจะนั่งเฝ้าดูอยู่ ดอกเบี้ยนโยบายอีกเรื่องหนึ่งก็คือดอกเบี้ย จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนของ SME นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆเรื่องเนี่ยมันเริ่มกระเตื้องขึ้นบ้างแล้วนะครับถ้าเราดูเรื่องนี้ซะ นะครับแล้วก็เรื่องที่สามคือถ้าลดดอกแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เรื่องทำให้เกิดความยืดหยุ่นของการปล่อยสินเชื่อ น่าจะนำมาพิจารณาด้วยนะในมุมมองของคนกู้เขาก็นั่งดูว่าความเข้มงวดเมื่อก่อนเข้าใจเข้มงวดแต่ตอนนี้เรายืดหยุ่นหน่อยได้ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่อง LTV ผมก็จะพูดเรื่อยนะว่ายืดหยุ่นหน่อยได้ไหมนะครับแล้วก็เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่า ทางธนาคารประเทศไทยคงเข้าใจข้อมูลพวกนี้หมดแล้วล่ะ นะ แล้วก็น่าจะอยู่ในการพิจารณาเรื่องทั้งหมดนะครับแล้วเรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญเวลาผมไปประเทศไหนที่เป็นประเทศส่งออกเนี่ย เขาจะคุยกับผมนะฮะเรื่องค่าเงิน
ค่าเงิน
นี่ผมเพิ่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่น ค่าเงินเขาเนี่ย มันหลังจากที่แข็งมาเป็นเวลานานนะแล้วลงมาแล้วก็ไม่มีท่าที วันนี้ค่าเงินเขาอ่อน เขาก็บอกว่าค่าเงินอ่อนก็อาจจะมีปัญหากับเขาเวลาเขา นำเข้า แต่เขาในฐานะที่เป็นประเทศส่งออกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็มองเห็นแล้วนะครับว่าประเทศเขาเริ่มฟื้นแล้ว ก็แปลว่าเขาเห็นความสำคัญเรื่องค่าเงินนะครับในแง่เราก็เป็นประเทศส่งออกนะ
อือฮึ
แล้วทีนี้จะอ่อนแค่ไหนมันก็ต้องดูกับประเทศคู่แข่ง ก็ เราเห็นประเทศที่ใช้อยู่อ่ะเราอย่าไปดู 2-3 ปีนะครับเราดูย้อนหลังไปยาวๆ เราจะเห็นเลยว่า เราแข็งนะ เราแข็งแล้วประเทศที่เขา อ่อน เขาคงมีมาตรการอะไรอ่ะเศรษฐกิจเขาก็โตนะ ก็โตนะเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องน่าคิดครับผมว่าค่าของเงินเนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ของมาตรการเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเรื่องอัตราดอกเบี้ยไม่ว่ามาตรการเรื่อง การปล่อยสินเชื่อนะครับมันจะนำมาซึ่ง ขีดความสามารถในการแข่งขัน ผมก็หวังว่าตอนนี้เวลาเรามองอะไรเราจะไม่มองด้านเดียวเวลามองเรื่องเงินเนี่ยเราก็ต้องมองว่าใครเป็นเจ้าของเงิน ใครเป็นคนฝากเงินใครเป็นคนดูแลเงินสถาบันการเงินและใครเป็นผู้ใช้เงิน ทำอย่างไร มันถึงจะสมดุล และมีการหมุนเวียนที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องดูหมดนะเราจะไปดูแค่อันใดหนึ่งไม่ได้ผมก็เข้าใจว่าตอนนี้ข้อมูลมีหมดแล้วนี่นะเราก็เนี่ยได้มีการคุยกันแล้วก็ บอกไปแล้วเพราะว่าตอนนี้วันนี้แม้ว่าเรื่องแก้หนี้เนี่ยมันจะไม่นั่นแต่เราต้องเข้าใจเวลาหนี้เยอะๆหลายล้านบัญชีเนี่ย การแก้นี่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเพราะบางคนเราเรียกให้มาเขาโทรศัพท์ไปตาม ยังไม่กล้ารับสายเลยกลัวว่าจะเป็น
อือฮึ
call center เนี่ย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนบางคนยังไม่รู้เลยนะเพราะนั้นเราอาจจะต้องใช้วิธีการอื่นๆละ นะครับครั้งเลยถ้าเป็นอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะมีมาตรการแล้วครับนะผมกับแบงค์เนี่ยเดี๋ยวจะดูมีบางเรื่อง ก็ไม่จำเป็นต้องมา เซ็นแล้วครับบางเรื่องเดี๋ยวจะทำให้เลยนะเดี๋ยวดูว่าตรงไหนทำให้ได้ก็ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยต้มยำกุ้งเป็นบริษัทใหญ่เขารู้ครับว่าเขาต้องทำอะไร อันนี้ชาวบ้านไม่รู้ต้องทำอะไร
อือฮึ
นะครับบางคนก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องอธิบายมากขึ้น ติดต่อมากขึ้น ทำความเข้าใจมากขึ้นบางอย่างลดเลยได้ไหมใครจะมานะมาที่อะไรเงี้ยผมเปลี่ยนวิธีขั้นตอนนะครับเพราะว่าเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้ก็ยังเป็นเป้าหมายที่สำคัญ เพราะว่าถ้าปรับได้ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะทำให้เรื่องที่ผมพูดเมื่อครู่นี้เรื่องการปล่อยเงินเข้าระบบมันก็จะ สมเหตุสมผลมากขึ้นครับโอเค
ก็คือจะมีมาตรการเพิ่มเติมเรื่องของการแก้หนี้ที่จะให้ปรับโครงสร้างหนี้ได้ง่ายขึ้น
ก็อันนี้มีครับเป็นแค่วิธีการนะครับหลักการก็คงคล้ายๆเดิม
หมายถึงว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์ปุ๊บเราตัดให้เลยเหรอหรือว่าลดดอกเบี้ยให้เลย
บางอย่างทำได้บางอย่างทำไม่ได้ บางอย่างทำได้เอางั้นแล้วกันนะครับโอเคครับ
ท่านเรื่องเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนักวิชาการก็กลัวว่าเวลาเงินเฟ้อขึ้นแล้วเนี่ยมันไม่ลงสินค้าราคาสินค้าขึ้นแล้วมันไม่ลงมันค้างไว้อย่างนั้นถ้าเราคุมเงินเฟ้อไม่ดีเนี่ย ในอนาคตแล้วเนี่ยคนรายได้น้อยเนี่ยจะลำบาก
ก็เราก็บอกเราคุมเงินเฟ้อไม่ดีแต่ว่า แต่ที่ผ่านมาเป็นไงล่ะครับ มันการคุมที่ดีก็คือคุมให้พอดี แต่ถ้ามันไม่พอดีมันก็เรียกว่าคุมเงินเฟ้อที่ดีไหมครับ เพราะเราต้องเข้าใจว่าเงินเฟ้อมันก็มีผลกระทบหลายด้าน หนึ่งกระทบต่อผู้บริโภคอีกด้านหนึ่งผู้ผลิตนะครับ ต้องมองหลายด้านเนาะ
อือฮึ
ผู้ผลิตจะขายไม่ได้แล้ว
ก็ คือสรุปได้ไหมถ้าลดดอกเบี้ยเนี่ยหนึ่งกระตุ้นเศรษฐกิจสองทำให้บาทอ่อนสามก็ช่วยเรื่องหนี้ได้ถ้ามีการลด
มันจะไปสรุปอย่างนั้นแหละนั่นมันเป็นกลไกอะนะต้องเสริมมาตรการนะเอางี้เราดูว่าเราควรจะทำไงเราอยากได้ผลลัพธ์อะไรเราก็คงต้องปรับมาตรการให้มันลงตัว
อือฮึ
ท่านสัปดาห์นี้ที่ท่านจะมีประชุมนบขค่ะเรื่องแก้ ปัญหาราคาข้าวอะค่ะ แล้วมีเกษตรกรเรียกร้องให้กลับมาใช้